เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธอ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรินทาสานะคะ มาจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามค่ะ คือตั้งแต่ แรกที่เลือกที่จะมาสมัครนะคะ ก็เพราะว่า อาจารย์เป็นคนโทรมาแล้วก็บอกว่ามีโครงการนี้ แต่ก็คิดว่ามันเป็นโครงการของทหาร ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ แล้วที่ก่อนจะมาก็ คือใจหนึ่งก็รู้สึกดีว่าก็เหมือนกับว่ามาแลกเปลี่ยนกัน พอทราบว่าต้องมากับตอนแรกทราบว่าต้องมากับต่างคณะ แล้วก็ต่างมหาลัยก็เหมือนเป็นการมาแลกเปลี่ยนนะคะ เพราะอยู่ในมหาลัยคณะพยาบาลก็จะแค่อยู่แค่คณะพยาบาลค่ะ ก็คิดเหมือนกันว่า พี่ทหารจะแบบ จะมาแนวไหนจะมามันแนวโหดหรือเปล่าหรืออะไร เพราะด้วยชื่อโครงการเยาวชนรักชาติมันก็ดูแบบ เหมือนดุดันนะคะ เพิ่งเริ่มเข้ามาได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงใช่ไหมคะหนูก็รู้สึกว่า เริ่มเครียดละเพราะว่าบางทีอาจารย์ใช่ค่ะจริงอยู่เราก็อยู่ในตามกฎและระเบียบแต่บางอย่างก็คือเราก็ไม่เคยทำมาก่อนไงคะเราก็ต้องปรับตัวต้องมาทำแล้วก็ต้องทำให้ได้เพราะไม่งั้นแบบเดี๋ยวจะโดนลงโทษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเครียดแต่ว่าเราก็ทำได้
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญ
ใช่ก็คือพี่เลี้ยงก็จะคอยมองหน้าพี่เลี้ยงว่าเดี๋ยวพี่เลี้ยงโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยก็คือพี่เลี้ยงก็ต้องคอยดูเราซึ่งนักศึกษาก็หลายคนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราทำไม่ได้พี่เลี้ยงก็จะโดนลงโทษ ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องสร้างให้เราว่าเราต้องทำให้ได้นะไม่งั้นพี่เขาก็จะ โดนทำโทษไปด้วย
เราเคยเกลียดกัน เมื่อตอนเราเป็นนักเรียนและยังเคยมีเรื่องกันไว้ เราเคยโกรธกัน
ความตั้งใจก็ไม่มี
เมื่อเจอกันในชั้นเรียน
ไม่เห็นจะเตือนกันเลย
ไม่เคยยอมฟังผู้ใด
บอกตลอดนักเรียน เตือนกันดิ เพื่อนครับช่วยกันวิ่งครับเตือนรถหน่อยครับ
ไม่เคยยอมให้กันชอบทะเลาะมีเรื่องกันทุกท
ถ้าห่วยแตก ไม่ได้ยอมไม่ได้เด็ดขาด ก็แค่นั้น
ี
นักเรียนอยู่ระดับมหาวิทยาลัยแล้วนักเรียน
จะเป็น แต่จะให้ยอมแพ้เป็นไม่
ไม่กี่ปีออกไปทำงาน เดี๋ยวบางคนมีครอบครัว ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว นักเรียนไม่มีใครคิดบ้างเลยเหรอ ว่าจะทำยังไงให้ส่วนรวมมันดีได้อะ ไม่มีสักคนเดียว
คือพี่เลี้ยงจะคอยดูแลทุกอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะกินจะนอนจะทำอะไรทุกอย่างพี่เลี้ยงเขาจะคอยดูแลพวกเรา ไม่เข้าใจว่า เราทำดีที่สุดแต่ทำไม เรากลับ ต้องโดนลงโทษ อย่างถ้าจะโดนทำโทษอะไรเงี้ย หนูก็ไม่โกรธหนูทำได้ทำเท่าที่ทำได้ ถึงจะทำไม่ไหวแต่ก็ทำ แต่ว่าพอมาเห็นพี่เลี้ยงอะไรเงี้ย ก็แบบ พี่เขาก็ดูแลเราอะค่ะ เขาก็ไม่น่าโดนแบบนี้ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้ คือแบบเราก็มา3 วันแล้วอะ
อืม
เราก็ต้อง อดทนเพราะว่าเพื่อนเรายังรออยู่อะก็เพราะจะผ่านไปให้ได้แล้วเราต้องผ่านไปด้วยกันเพราะว่าสิ่งที่เขาทำมาเพื่อนๆทำมาให้เราเนี่ย มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยมันไม่มีประโยชน์ ถ้าเรายอมแพ้ตรงเนี้ยเพื่อนก็จะเสียใจ
เราก็ มาร่วม เข้าค่ายด้วยกันนะครับ ก็ผ่านเข้าไปด้วยกันนะครับเราจะได้จบพร้อมกันนะครับ เพื่อนต้องไม่ทิ้งเพื่อนครับ
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคน ที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและ ตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง จะมีกี่คนที่จะเคยมีเพื่อนดี และให้เราทำตามความฝัน จะมีกี่คนที่เต็มใจจะร่วมทางและเข้าใจในความสำคัญ ยิ่งที่ยิ่งผูกพันเพื่อนเท่านั้นจะอยู่กันเรื่อยไป
ให้น้องๆดูแลตัวเองดีๆนะครับเชื่อฟัง หัวหน้านะครับ พยายามจำสิ่งดีๆของพี่ๆไว้นะครับ วันนี้พี่ทำภารกิจไม่สำเร็จ พี่ขอโทษด้วยนะครับที่อยู่กับน้องๆไม่ได้ตลอด ขอให้น้องทุกคน ปฏิบัติตัวดีๆนะครับจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ คงไม่มี แบบพี่เลี้ยงมาคอยรับแทนนะครับน้องๆต้องทำตัวดีๆนะครับขอบคุณครับ
ไม่มีคน ที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเราเข้าใจ
ก็อยากจะขอบคุณคุณครูนะคะโดยเฉพาะฝ่ายระเบียบแล้วก็ทั้งพี่ธุรการที่คอย ดูแล ไม่ว่ามีพี่บันเทิงที่คอยแบบเวลาเราเครียดมากๆเขาจะคอยมาดูแลแล้วก็ให้กำลังใจเราเสมอแล้วก็ที่สำคัญก็พี่เลี้ยง
พาไปเที่ยวไหม
ถ้าไม่มีพี่เลี้ยงคนในกลุ่มก็จะไม่เกิดความรักความสามัคคีเช่นกัน
กิจกรรมอยู่ก็ขอเชิญชวนนะครับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเอ็มดีนะครับ ก็กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับอยากให้เข้ามาร่วมเพราะเชื่อว่ามันเป็นผลดีของนักศึกษาเองนะครับ ทำให้ นักศึกษาเนี่ยบรรลุ การทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นเพื่อเสริมประสิทธิภาพในเรื่องการเรียนด้วยนะครับนั้นฝากครูบาอาจารย์นะครับที่ดูแลนักศึกษาในเรื่องกิจกรรมเนี่ย ขอให้นำนักศึกษามาเถอะครับมาให้เขาได้เรียนรู้อะไรที่นอกเหนือจากที่เขาเรียนรู้ในมหาวิทยาลัย กรรมที่เราจัดที่มหาวิทยาลัย
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสงสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ